JK โนพาทุกท่านมารับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้นะคะที่ดินทำเลดีเลยค่ะ อยู่ติดถนนลาดยาง อยู่บนเนื้อที่1งาน50ตารางวานะคะ มีไฟฟ้าค่ะ เป็นที่ดินโฉนดนะคะ มีความเป็นส่วนตัว แต่ก็อยู่ไม่ไกลจากแหล่งชุมชนนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะอยู่ห่างกันหน่อยนะคะ ห่างจากสถานที่ท่องเที่ยวไม่ไกลค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้แม่น้ำเพชร อยู่ใกล้บ่อน้ำพุร้อน และอยู่ใกล้อุทยานแก่งกระจานค่ะ บ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่1ไร่50ตารางวา ราคา 800,000 บาทนะคะ อยู่ที่อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เป็นที่ดินโฉนดนะคะ ตัวบ้านมี2ห้องนอน 1ห้องน้ำ พร้อมอยู่อาศัยได้เลย สนใจบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ ท่านสามารถโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปได้เลยนะคะ นัดชมแปลงจริงด้วยตนเองค่ะ เพื่อที่จะได้ประกอบการตัดสินใจที่ดี สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ